นี่เอาขี้ปลาทูอ่อยไปเลยเป็นถังเลย นี่ถังใหญ่ไปเลย นี่โยนไปเลย มันต้องใช้เหยื่อธรรมชาตินี่ โอ้ยตีนะชะโดชอบ เหยื่อสดนี่ มันต้องหมายธรรมชาติอย่างนี้ เหยื่อธรรมชาติอย่างนี้ โอ้ย กัดทีนึงนะอย่างกับเด็กกระโดดนะ ตูม บรรยากาศนี้ บรรยากาศเช้านี้ ดีมาก หมายก็สวยมาก ปลาต้องเยอะ ได้ไปแล้วหนึ่งแต้ม ไซส์ใหญ่อยู่ไซส์ใหญ่อยู่ บิ๊กบิ๊กอ้วนอ้วนเลยอ่ะ กับหมายธรรมชาติ โอ้หมายโคตรสวยเลย หมายสวยจริงๆนี่แหละ หมายชะโดก็ต้องอย่างนี้
เอาลูกกบผมไปสองสามครั้งนะ
นี่ได้อีกแล้ว ประมาณโลนึง นี่เหยื่อเป็นไง เจ๋งว่า นี่ ตัวนี้ปลาช่อน ประมาณ เจ็ดแปด ขีด ได้สองตัวแล้วแป๊บเดียว
ฝีมืออ่อนก็มีเผา สุดยอด นี่แหละ สายใหญ่เลยสายใหญ่เลย มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ก่อเตารอเลย สุดยอดสุดยอด ช่วย